สวัสดีครับ เจอกันช่องแอดลั่นทุ่งครับผม บรรยากาศดีๆ ฝนตกๆ รินๆ แล้วก็ฝนตกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาหาซื้อเนื้อกับบ่าวยะ บ่าวยะ จุเดิก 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 นี่ เขียงมันใหม่ครับผม มีเสียงดนตรีม่วนๆ เขาเจ้าบุญคือ มาฮอดแล้วครับ บ่มีเนื้อเต้นๆ บ่มื้อนี้ เต้น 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 เซาเต้นแล้ว พ่อเอาเนื้อจุให้ผมนะครับผม เอาโลหนึ่ง แล้วก็เอาเนื้อก้อยโลหนึ่ง มีอันพวงนมบ่
บ่
พวงนมเบิดครับผม นั่นล่ะ เอา 2 โล มีพริกข้าวคั่วพร้อม เงียบๆ เนาะมื้อนี้ คือฝนตกบ่ ขาแต่เว็น โอ้ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วเนาะ แต่เก่ามาประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง ตัวที่สอง โอ้ ขามื้อละสองตัวเลยตัวนี้ คือแล้วแต่บางมื้อ หาลางมื้อเนาะครับ ตับใหญ่ๆ
จุกิโลหนึ่ง ก้อยโลหนึ่งบ่ลูก
แม่นครับ จุเดิกแล้วก็ก้อยเช้า
กินแต่เนื้อนี่ล่ะ
กินแต่เนื้อนี่นะครับ แนวกินบ่เบื่อ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ซุมเศษนี่โลละจักบาทพ่อ
บ่ นำ 120
120 ครับผม
150
สิได้เอานำจักโลอยู่
เศษตากมัน 200
ครับผม
จุ
เครื่องใน
โลหนึ่ง
จุ มีเสือบ่พ่อ
เสือมัน
แม่น
เสือหมดลูก
เสือเบิด เสือก็เบิดครับผม เอาจุเครื่องในตับก็ได้เฮา ไม่มีปัญหา
ชุดจุเครื่องในเยอะ พอ เครื่องใน จุก้อย
ครับผม นี่ใหม่สวยๆ นี่ละรอบเดิกเฮา ผู้ใดมาแต่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็อย่าลืมจอดซื้อเนื้อไปจุไปก้อยกินเช้า บรรยากาศดีคักมื้อนี้ เย็นคัก ขับมอเตอร์ไซค์มา
ว่าติดเนื้อติดมัน มันสิคือเสือมันนี่แหละ
ครับ นี่ โอ้ มึงมาแถมให้ว่ามันเกือบครึ่งโลเลย <laughs> สั่งโลหนึ่งแถมให้ จัดให้เลยครับผม
ผู้ใดมีปืนมานำมัน
<laughs> มาผู้เดียวย้าน ต้องเอามือปืนมานำเด้ <laughs> อันตราย ขับมอเตอร์ไซค์มาครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ร้านเลยครับผม ขอบคุณเนื้องามๆ ล่ะ ได้เนื้อแถมพร้อมมื้อนี้ นี่ครับผม นี่ล่ะ ถุงนี่คุณพ่อเพิ่นแถมให้ส่ำโลครึ่งครับผม บอกเลย เนื้อเสือบ่มี เพิ่นเลยตัดอันซุมอันนี้ให้
ได้พวงนมอยู่อะ
พวงนมบ่มี
อ๋อ นี่ยัง
อันนี้ก็เนื้อจุ เนื้อ 2 โลแล้วก็ผมก็ได้เศษเนื้อมา แล้วมันจะไปเฮ็ด ไว้ถ้าเฮ็ดอันอ่อม นี่ เดี๋ยวเราจะแยก อันนี้เป็นเนื้อจุ
มาซื้อยามา
ตัวแรก เดี๋ยวให้ทางอินเดียนเพิ่นเฮ็ดแจ่วเลย
แจ่วเลยบ่
แม่น เอาแบบนี้
ใส่ถ้วยบักพริกคือยังอาดนะ
เอา ตอบเลย
แม่นี่ครับ เนื้องามครับ
นี่ทีมงานอยู่ร้านยูทูบเบอร์ครับผม
ไอ้สุริยาจกกินครึ่งหนึ่ง
<laughs>
ไปบักพริกป่นครับผม
โอ้
ตอนนี้นะบ่เผ็ด
ยอด
ตามด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่เป็นข้าวเหนียว
คนไทยเขาเอิ้นหยัง
เอาไปคั่ว เขาเรียกว่าเป็นข้าวคั่วนั่นแหละ
ข้าวคั่ว
ใส่ แม่นบ่ ทัก ข้าวพริก
ข้าวคั่ว
เอาคมแบบยางเดาบ่
เอ้ย นั่นละ ผมตายบ่เรื่องครับผม
อันนี้สิเป็นเพี้ยเนาะ น่าจะเป็น แต่ว่าเป็นเพี้ยแท้เลยสิ
เพี้ยแท้ แล้วก็อันนี้บี เอาไว้เฮาจักถุงก็ได้ ถุงหนึ่ง
เอาไว้เลย เอาเรื่องสองนะ เพราะมีเอาบีสำเร็จมานำอยู่ โจก ใส่เบิดเลยครับ
ไม่ให้เหลือ อื้อหือ เดี๋ยวสิพากินฝีมือไอ้ทัก
ก็คือผมใส่แบบนี้ใส่แค่น้ำปลาครับ น้ำปลานี่ใส่แค่นิดเดียวเพราะมันเป็นเกลือซื่อ
แต่ว่าแจ่วนี่คันบ่มีเกลือก็บ่แซ่บเดะ
จัดจัดจัด แล้วก็นี่ครับเขาใส่เบิดเลย
ใส่เบิดเลยครับผม ใส่ลงไป
อาชิโนโมโตะ มันจะใช้เบิดห่อบ่
บ่ล่ะ
บ่
<laughs>
ตามด้วยผักนี่เก็บเอาสดๆครับผมข้างบ้านของทางอินดี้ครับ ที่เป็นผักหอมป้อมกับผักบัวรวมกัน
อืม
อู้ยอย่าว่าได้ว่าไปหักมันเลยเป็นต้น
นั่นล่ะ ของแท้
เยี่ยม อันนี้ก็เด็ดเอาของสิวะเบอร์วิธีการเก็บผักหอมของน้องเขา
จัดเลยครับ
ฟาวครับฟาว
มันหอมน้ำสดเนาะ
นี่ล่ะ
ครับ
มื้อนี้อั่นพ่อเพิ่นฆ่าสองตัวเลยไปทันตัวที่สอง มีบุญมีงานสู่บ้านเนาะ ช่วงนี้
ช่วงนี้คนไทยกรุงเทพมาหลายครับผม บ่แม่นว่านั่นได้ตกงาน
<laughs> บ่
บ่แม่นว่ากลับมาเที่ยวบ้านมาเที่ยวมาเล่นนี่บ่แม่นเด้อครับ
บ่แม่นเดะติ
ตกงาน
บ่มันเป็นบุญบักหลายบ้านหนึ่งเนาะเทิงบ้านโพนเทิงเลาะบ้านเพิ่นสงสัยเขาเจ้าสั่ง โอเคแล้วบ่แซ่บแล้วบ่ลองคุยเบิ่งกันนะ
ว่า ตอนอันนี้ก็คือเราเฮ็ดเพื่อจะเอามาคนซิมเบิ่งครับ
อืม
นี่แบบกินแบบอีสานอีสานบ้านเราก็จะไปกินจั่งซี้แหละครับคนมาจากกรุงเทพกรุงไทยบ่ได้เฮ็ดพิธีรีตองอิหยังกันหลาย
ครับผม
คนเบิ่ง มันสิพอดีเลยเนี่ย
คนเบิ่ง
แข็งเป๊ะ ใส่มือเนาะครับเนาะ
แซ่บไปทักก็แซ่บผู้อื่นคือกันล่ะวะ อื้อหือ เป็นจั่งใด
น้ำปลาอีกนิดนึงครับ
เอา
ครับแล้ว
แซ่บแล้วครับผม
เห็นแล้ว
เอาอีกคำครับผม อื้อหือ
มาผมเดี๋ยวจะให้ไอ้อาร์ตลั่นทุ่ง
เดี๋ยวเราสิมาซอยก่อน
บ่ใส่ก็ได้ กัดเลย
กัดเลยบ่ แต่ว่า ตับเราก็ได้ก็บ่ได้ถือว่าหลายไปลาวเนาะไปซื้อมาโอ้เพิ่นได้เป็นโลเลยว่ะ นี่
กับงัวจี่เนาะอยู่พุ่นแต่ว่าก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่ง
แซ่บแซ่บคือกัน นี่ดีใจเครื่องในเรา
เสือเสือ นี่จะเดือนเนื้อเสือฮ้องไห้นะครับนี่
โอ้ อันนี้
ไอ้ 30 กีบ
30 กีบ
แต่ว่าญี่ปุ่นเขาจะเอิ้นหยังก็ฮะ
จักบาทได้สาม
ไอ้อิหยังก็
หมื่นอิหยังก็ หมื่นพัน โอ้ อิหยังจักอย่างนี่แหละจำบ่ได้ แต่ว่าเขาจะสิเอิ้นแปลกๆ
หมื่นหลืบ
เออ หมื่นหลืบ
แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่ อยู่บ้านตัวเอิ้นหมื่นหลืบ
แม่นอยู่บ่
หลืบ พันหลืบ หมื่นหลืบนี่แหละ
พันหลืบ หรือหมื่นหลืบ
หมื่นหลืบ หมื่นหลืบ
เอา
ยังหลืบไป
เอาผู้ซอยเอา
เดี๋ยวเฮาต้องซดจังซี่เด้
สดเลยบ่
สดเลย คำเย็นแล้วครับผม
ยังไง
แจ่วขมอีก
ตามด้วยผักสดๆ เหียสัตว์ เซาหนาวเลย เมืองสุริยาครับผม อดใจบ่ได้ เป็นไง ยะ บ่แม่นพริกเด้อครับ นี่ของน้องเขา
ขมบ่
นุ่มเป็นไง
เนี่ย เดี๋ยว ไม่กินเสือ
บ้านเขาว่าขม อำลำเพิ่นนี่นุ่มอีหลีอ้ายว่าซั่น <coughs> มาดู
ครับ ครับ เอาพอคือ
มันก็ชิ้นหนึ่งเลยเหรอครับนี่ แต่สิบ่ใส่ซ้อนเนาะครับ ก็สิทำเขา ประหยัดตับ
ให้ตับเฮา
นี่แล้ว นี่แล้ว
สมอยากก้อยอยากจูเดิกอยู่
มันสิแบบหวานๆนะ มันๆนะ
โอ้
สวัสดีช่องไอ้อาร์ตลั่นทุ่งครับผม
ครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ งานกินจุเดินทำกัน แนวมันแซ่บเนาะเฮ้ย
มันกินน้ำเขา
กินยามใดก็แซ่บยามนั้นมันจุนี่
หมดสาด เนื้อสดๆ ผักสดๆ ครับผม คนก็สด
ได้ข่าวว่าเธอสดแล้ว เดี๋ยว สดบ่
มาแล้วครับวันนี้ ตับ ตับนี่แซ่บอีหลีเนาะ ตับหวานเนาะ แต่ว่าเนาะ
ผู้ใดอยากไปเบิ่งอันคลิปตับเป็นโลต้องไปเบิ่งช่องไอ้ทักอินดี้เด้อ ไปซื้ออยู่ประเทศลาว
ผม
ไอ้ทัก
ไปเบิ่งครับ
จัดสุดใหญ่เลย
เขาไปกินจุอยู่ลาว จุงัวกี้ครับผม พิมพ์เข้าไปว่าทักอินดี้เป็นภาษาไทยครับผม เจอกันในช่อง ขอบคุณครับผม ฝากติดตามนำ <coughs> อันนี้ที่เป็นพระเอกประจำช่องผมนะครับ ผมเป็นตัวโกง
ตัวโกง
เนื้อเสือไหม โอ้โห ผมเชื่อว่าหลายคนเบิ่งอยู่นี่คิดฮอดบ้านแน่นอนเลยครับ แล้วก็สิเล็งไว้พร้อมว่าสงกรานต์นี่ละ
กลับมาเห็นบ้านเห็นช่องเด้อ สงกรานต์ต้องหาเงินหาคำเลยช่วงนี้
อยู่ในกรุงเทพฯนี่ กรุงไทยนี่บ่ค่อยมีพี่มีน้องเลยครับเนาะ
มีคือเก่าหั่นละ แต่ว่าจะน้อย
งาม
<laughs> จู
เสียงยำตบตบ กินเร็วหน่อยเมื่อสิยาวอย่าด่าผมเด้อครับเด้อ นี่สิด่าพี่คอมเมนต์ได้
นี่อยากแซ่บบ่
แซ่บมากเลย
นอนหลับฝันดีเลยนะ
กินแล้วก็นอนบ่ ผมก็บ่ได้มากินจุ๊เดิกโดนแล้วเนาะ มากินนั่งกินอยู่ร้านยูทูบเบอร์
กินยามใดแซ่บยามนั้นคือยังไงบ้าง
เนื้อเหลือ เฮาก็สิไปก้อยยามมื้อเช้าพร้อม ถ้ากินบ่เบิดแล้วก็ซื้อเศษเนื้อมาไปอ่อม ดัดแปลงได้หลายเมนูแม่นเนื้อนี่ล่ะ
เริ่มอยู่ได้วันนี้ แต่ว่าเสียอย่างเดียวครับผม เนื้อดิบนี่ กินบ่ได้หลายครับ มันอยู่ไว พอกินลงไปมันแน่นเลยนะ
ย่อยยาก
ครับ
ย่อยบ่ยากดอก เฮาคนอีสานมีแนวย่อยอยู่
ทางอื่นนี่ภาคอื่นนี่สิส่วนหลายกินหมูดิบกันเนาะ ก็อยู่ภาคอีสานแถวบ้านงัวดิบครับผม ประเทศญี่ปุ่นเพิ่นว่ากินปลาดิบเพิ่นว่า
บ่อีสานบางหม่องเขาเจ้าอะ หมูดิบเขาเจ้าต้องไปแบบซื้อสดๆเพื่อนเขาเจ้าจึงกล้าก้อย ทางเขาก็กินคือกัน
คนญี่ปุ่นเบิ่งเฮาเพิ่นมาอู้ซุมนี้คือกล้ากินดิบเนี่ยดิบเพิ่นว่าเฮาเบิ่งเขาเจ้าเพิ่นว่าคือกล้ากินปลาดิบเพิ่นว่าแม่นบ่
มันก็ อาหารพื้นบ้านบางอย่างเนาะ เขาตัวใหญ่กว่า กินแล้วครับแซ่บมาเลยกินอันนั้นล่ะ
ดู
มันก็
เจ้าหนาวเลย
เป็นไงเป็นไง คักขนาด แซ่บดี
สุดยอดพอดี เป็นไงแก้ว
สุดยอดแซ่บแซ่บแซ่บ บอกเลยว่าเด็ดเอาให้ทักอีกสักคำกันนะ
มา
ปิดคลิปไม่พร้อมครับ
มาพบกันหาซื้อยากัน
นี่ ผู้ร่วมเดินทางไปซื้อเนื้อครับผม เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะขอจบคลิปของเขาไว้เพียงนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่เขามา
เบิ่งจนจบครับผม
ติดตามรับชมแล้วก็ชมจนจบ แล้วก็ขอฝากคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับผม
อย่าลืมกด Subscribe ให้อาลั่นทุ่งน้ำครับผมเบิ่งตอนนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอโทษแทน เจ้าของนะครับแล้วก็หยังเพราะว่าลุงผมก็เป็นวัยรุ่นอีสานบ้านๆแสดงออกมาอย่างสี่แหละครับผม ดีกว่าไปเฮ็ดแนวอื่นครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับผมเจอกันไหมครับสวัสดีครับ